สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Mallvill EP 2 การลงทะเบียนสมัครใช้งานแพลตฟอร์มร้านค้าออนไลน์ ลงทะเบียนใหม่กับ Mallvill ไม่ต้องเสียเวลาคิดรหัสผ่านค่ะ Mallvill มีระบบการออกแบบรหัสผ่านอัตโนมัติช่วยลดความยุ่งยากในการออกแบบรหัสผ่านของผู้ใช้งานและมีความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ดูจากในวิดีโอตัวอย่างนี้ค่ะ ใส่ชื่อและนามสกุลของผู้ลงทะเบียนใหม่ค่ะ ใส่อีเมลที่ต้องการใช้งาน และคุณสามารถคลิกที่ปุ่มสัญลักษณ์การกำหนดรหัสผ่านด้านขวามือในช่องรหัสผ่านเพื่อเลือกรหัสผ่านที่ต้องการ เลือกรหัสผ่านที่ชอบจนพอใจ จากนั้นทำตามขั้นตอนต่อไปจนจบค่ะ ก่อนที่จะเสร็จสิ้นการลงทะเบียนขอให้คุณตรวจสอบอีเมลที่คุณใช้ลงทะเบียน คุณจะได้รับอีเมลหนึ่งฉบับ คลิกที่ลิงก์เพื่อยืนยันและคัดลอกรหัสผ่านเพื่อเก็บไว้ในที่ปลอดภัยค่ะ และคุณสามารถใช้อีเมลกับรหัสผ่านที่ได้รับนี้เข้าสู่ระบบได้ทันทีค่ะสำหรับการเข้าสู่ระบบ Mallvill มีตัวเลือกสำหรับลืมรหัสผ่าน คุณไม่ต้องกังวลเรื่องการลืมรหัสผ่าน เพียงแค่คุณจำอีเมลที่ใช้ลงทะเบียนได้ คุณก็สามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้บ่อยครั้งตามต้องการค่ะ พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ